ร่วมสนับสนุนการเดินทางโดย เอส เอส ที Auto Part นึกถึงอะไหล่รถกระบะต้อง เอส เอส ที Auto Part จัดจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ My Way Thailand ค่ะ วันนี้ค่ะดิฉันมาอยู่แถวแถวถนนรัตนาธิเบศร์เพราะว่าวันนี้เรามีเรื่องราวของมอเตอร์เวย์หมายเลข แปดหนึ่ง สายบางใหญ่กาญจนบุรีมาฝากค่ะ ต้องเท้าความกันหน่อย ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอเรื่องราวของมอเตอร์เวย์หมายเลข หก สายบางปะอินนครราชสีมานะคะว่าถ้าก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถไปที่ไหนได้บ้างจากด่านต่างๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เช่นกันค่ะ เรามาดูกันว่าถ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอเตอร์เวย์หมายเลข แปดหนึ่ง สายบางใหญ่กาญจนบุรีเปิดให้บริการด่านทั้ง แปด จะพาเราไปที่ไหนได้บ้าง เพราะฉะนั้นติดตามกันเลยนะคะ รับรองว่าวันนี้จะมีภาพสวยๆ และบรรยากาศดีๆมาฝากแน่นอนค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะดิฉันยืนอยู่บริเวณถนนรัตนาธิเบศร์ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนึกภาพตามง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราออกเดินทางมาจากทิศทางของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เราใช้ถนนงามวงวาน จากนั้นจะผ่านแยกแคราย และเข้ามาสู่ถนนรัตนาธิเบศร์นะคะ ก่อนจะถึงทางแยกต่างระดับบางใหญ่ ซึ่งขณะนี้อยู่ด้านหลังของดิฉันค่ะ บริเวณนี้ล่ะค่ะ จะเป็นจุดก่อสร้างทางเข้าด่านด่านแรก นั่นคือด่านบางใหญ่นะคะ ทางเข้าจะเป็นอย่างไร ถ้ามองด้านซ้ายมือของดิฉัน คุณผู้ชมจะเห็นเป็นแนวของทางรถไฟฟ้านะคะ ส่วนทางเข้าจะทำเป็นสะพาน ซึ่งเรียกว่าทำเป็นซ้ายขวาของตอม่อรถไฟฟ้าเลยนะคะ เพราะจะทำเป็นทางเข้าด่าน และจะทำเป็นสะพานที่รับรถที่ออกมาจากด่านด่านแรก นั่นคือด่านบางใหญ่ด้วย จุดนี้ไปถึงด่านด่านแรกคือด่านบางใหญ่ระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ติดตามชมคลิปของเรานะคะ รับรองว่าได้ทราบข้อมูลทั้งหมดแน่นอนค่ะ และเช่นเคยนะคะ ฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์นะคะ และฝากกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆของคุณได้ชมกันด้วย รวมถึงตรงนี้เลยค่ะ ฝากกดติดตามกันมากๆเลยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอคลิปแบบนี้ ให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ และตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูรายละเอียดของมอเตอร์เวย์หมายเลข แปดหนึ่ง สายบางใหญ่กาญจนบุรีกันเลยนะคะ ว่าถ้าก่อสร้างแล้วเสร็จจะพาเราไปที่ไหนอย่างไรได้บ้างค่ะ ก่อนจะไปชมเรื่องราวของด่านต่างๆบนมอเตอร์เวย์หมายเลข แปดหนึ่ง สายบางใหญ่กาญจนบุรี เรามาเริ่มจากการทบทวนแนวเส้นทางของมอเตอร์เวย์ระยะทาง เก้าสิบหกจุดสี่หนึ่ง กิโลเมตรสายนี้กันก่อนค่ะ เช่นเคยนะคะ เราขอใช้สัญลักษณ์เส้นสีส้มสำหรับทางหลวงแผ่นดิน และสีน้ำเงินสำหรับมอเตอร์เวย์ค่ะ มาดูกันว่าถ้าเราเดินทางจากบางใหญ่ไปกาญจนบุรี ใช้ทางหลวงแผ่นดินกับใช้มอเตอร์เวย์ แนวเส้นทางจะเป็นอย่างไรค่ะ สำหรับจุดเริ่มต้นของมอเตอร์เวย์สายนี้เราสามารถเข้าได้จาก สาม ทิศทาง คือจากทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สอง ถนนรัตนาธิเบศร์ จากทางหลวงหมายเลข เก้า ถนนกาญจนาภิเษก ทิศทางจากบางบัวทอง และจากทางหลวงหมายเลข เก้า ถนนกาญจนาภิเษก ทิศทางจากบางแคค่ะ มาดูแนวเส้นทางกันนะคะ ตรงนี้คือถนนกาญจนาภิเษกค่ะ และบริเวณนี้ก็คือมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีค่ะ แนวของมอเตอร์เวย์จะมาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนบริเวณนี้คือถนนบรมราชชนนีค่ะ ช่วงนี้ระยะห่างจากถนนบรมราชชนนีกับมอเตอร์เวย์จะห่างกันประมาณ เก้าจุดแปด กิโลเมตรค่ะ แนวทางหลวงถัดมาคือทางหลวงหมายเลขสี่ถนนเพชรเกษมนะคะ ส่วนแนวมอเตอร์เวย์ก็จะมาแบบนี้เลยค่ะ ระยะห่างระหว่างทางหลวงหมายเลขสี่กับแนวมอเตอร์เวย์จะห่างกันประมาณ สี่ กิโลเมตรค่ะ ต่อจากถนนเพชรเกษมก็จะมาถึงทางหลวงหมายเลขสามสองสามถนนแสงชูโต ช่วงจังหวัดราชบุรี และจะยาวไปจนถึงจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะคะ ส่วนแนวมอเตอร์เวย์มาถึงด่านกาญจนบุรีก็จะอยู่บริเวณนี้เลยค่ะ ซึ่งระยะห่างช่วงปลายทางระหว่างมอเตอร์เวย์กับถนนแสงชูโตช่วงนี้ก็อยู่ประมาณ แปด กิโลเมตรค่ะ เห็นแนวเส้นทางคู่ขนานกันไประหว่างทางหลวงแผ่นดินกับมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีแล้ว เราพาคุณผู้ชมกลับมาดูแนวมอเตอร์เวย์สายนี้ และที่ตั้งของด่านต่างๆกันบ้างค่ะ ถ้าติดตามคลิปของเราเป็นประจำคุณผู้ชมจะทราบว่าแนวเส้นทางนอกจากจะตรงจากบางใหญ่ถึงกาญจนบุรีแล้ว บริเวณอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมจะมี spur line หรือทางแยกออกไป เพื่อเตรียมไว้เชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์อีกหนึ่งสายทางในอนาคต นั่นคือมอเตอร์เวย์หมายเลขแปดสายนครปฐมชะอำค่ะ ซึ่งมอเตอร์เวย์สายนครปฐมชะอำปัจจุบันอยู่ระหว่างจัดทำรายงานการเปลี่ยนแปลงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ ฉบับเดิมให้เป็นข้อมูลปัจจุบัน ถ้ามีความคืบหน้าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรานำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ รอติดตามกันนะคะ มาดูกันเรื่องด่านกันบ้างตามหัวข้อที่เราตั้งเอาไว้วันนี้ค่ะ มอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีไปไหนได้บ้าง มาเริ่มดูที่ตั้งของแต่ละด่านกันก่อนเลยนะคะ ดูที่วงกลมสีเขียวเลยค่ะ ด่านแรกคือด่านบางใหญ่ ด่านที่สองคือด่านนครชัยศรี และเลี้ยวไปที่ทางแยกจะเป็นด่านศรีสะทองค่ะ กลับมาที่แนวเส้นทางสายหลักนะคะ ด่านที่สี่คือด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ด่านที่ห้าคือด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ด่านที่หกคือด่านท่ามะกา ด่านที่เจ็ดด่านท่าม่วง และด่านที่แปดนะคะ ด่านสุดท้ายของมอเตอร์เวย์สายนี้ ด่านกาญจนบุรีค่ะ และตอนนี้เรามาดูกันนะคะว่าเมื่อออกจากด่านต่างๆแล้วเราไปที่ไหนได้บ้างค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ต้นทางเลยนะคะสำหรับทางเข้าสู่ด่านแรกของมอเตอร์เวย์สายนี้นั่นคือด่านบางใหญ่ อย่างที่บอกไปช่วงต้นว่าผู้ใช้ทางสามารถเข้าที่ด่านบางใหญ่ได้จากสามทิศทาง ทั้งจากถนนรัตนาธิเบศร์และถนนกาญจนาภิเษก ทิศทางจากบางบัวทองและทิศทางจากบางแคค่ะ จากด่านแรกคือด่านบางใหญ่ขับต่อไปประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรจะถึงด่านนครชัยศรีนะคะ โดยเมื่อออกจากด่านนครชัยศรีจะเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข สามสองสามสาม เพื่อมุ่งหน้าสู่อำเภอนครชัยศรีหรืออำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมค่ะ โดยเมื่อเราออกจากด่านนครชัยศรีนะคะ จะสามารถเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวได้หลายแห่งเลยค่ะ แนะนำที่แรกกันก่อน ที่เห็นอยู่นี้คือเมืองไม้แฟนตาซีนะคะ ซึ่งที่นี่เรียกว่าบรรยากาศดีมากๆ เพราะว่าเป็นแหล่งแสดงงานศิลปะที่เกี่ยวข้องกับไม้ทั้งหมดเลยค่ะ ที่บอกว่าบรรยากาศดีเพราะว่าตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนะคะ ไม่เฉพาะเรื่องของบรรยากาศค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเมืองไม้ เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างที่นี่ค่ะจะเป็นองค์ประกอบที่ทำมาจากไม้นะคะ เป็นงานศิลปะที่สวยงามมากๆ อันนี้เป็นด้านนอก ส่วนตรงนี้คือบริเวณด้านในค่ะ ที่เป็นส่วนของพิพิธภัณฑ์จัดแสดงงานไม้แกะสลักสะสมมากกว่า สองพัน ชิ้น ซึ่งงานไม้ทั้งหมดจัดแสดงในอาคารพื้นที่กว่า ห้าพัน ตารางเมตรค่ะ นอกจากความสวยงามที่เห็นตรงนี้แล้วนะคะ ยังมีความน่าสนใจตรงที่มีการใช้ระบบแสงสีเสียง เพื่อเพิ่มความเพลิดเพลินในการชมงานค่ะ คนที่ชอบศิลปะงานด้านไม้ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่างานไม้ของที่นี่เป็นงานสะสมทั้งจากของไทยและของต่างประเทศด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโบสถ์คริสต์นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เป็นงานไม้เช่นกันค่ะ ส่วนคุณผู้ชมที่อยากเดินตลาดหาของอร่อยรับประทานขอแนะนำตลาดท่านา ริมแม่น้ำนครชัยศรีเลยนะคะ ซึ่งที่นี่เป็นตลาดโบราณ มีทั้งอาหาร ผลไม้ และขนมอร่อยๆหลายอย่าง ทีมงานเรามาที่นี่กันบ่อยเลยค่ะ มานครชัยศรีพลาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องซื้อส้มโอเป็นอันดับแรกเลยค่ะ ที่นี่มีขายหลายร้านเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะสะดวกซื้อร้านไหนค่ะ ส้มโอ สองลูกนะคะขอบคุณค่ะ โอเค มะนาว นี่ก็เยอะ มะละกอ ฝรั่ง ห่อหมกปลากราย อาหารการกินที่นี่ต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะคะ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นเมี่ยงกลีบบัวค่ะ ซึ่งคุณป้าที่นั่งขายที่นี่ก็บอกว่าทุกอย่างทำเองหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ไปอุดหนุนกันได้เลยค่ะ ตลาดเปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ ชอบอะไรก็เลือกซื้อเลือกหากันได้เต็มที่เลยค่ะ แม่ค้าที่นี่น่ารักนะคะ นี่ก็มาแบบร้อนๆเลยค่ะ ร้านนี้ขายผัดไทยค่ะ ขนมกงโบราณก็มีนะคะ ใครอยากจะไปก็ไปซื้อกันได้เลย ส่วนตรงนี้ผู้หญิงเห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยค่ะ ผลไม้ดองมีหลากหลายให้เลือกเลยค่ะ สนใจก็มากันได้นะคะ ช่วงนี้มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าที่นี่กัน เพราะว่าตลาดเปิดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แวะไปซื้อกันได้ค่ะ มีที่จอดรถด้านหน้าตลาดให้สะดวกมากสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ มาตลาดท่านาสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้ทุกครั้งที่ทีมงานเรามาก็คือมาม่อนที่นี่อร่อยมากเลยค่ะ เป็นของดัง ก๋วยเตี๋ยวแคะท่านาเจ้านี้ดังต้องมานะคะ เดินทางต่อนะคะ จากด่านนครชัยศรีหากต้องการมุ่งหน้าด่านต่อไป คือด่านศรีสะทอง ซึ่งแนวเส้นทางจะแยกออกมาจากแนวเส้นทางสายหลัก และตัดข้ามทางหลวงหมายเลขสี่ถนนเพชรเกษมค่ะ โดยด่านศรีสะทองจะอยู่ห่างจากถนนเพชรเกษมเพียง เก้าร้อย เมตร ซึ่งผู้ใช้ทางสามารถออกจากด่านนี้เพื่อเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลขสี่ถนนเพชรเกษมค่ะ ส่วนการเชื่อมต่อจะเชื่อมรูปแบบไหนอย่างไร รองานระบบเริ่มก่อสร้างนะคะ เดี๋ยวเราจะนำรายละเอียดส่วนนี้มาฝากค่ะ สำหรับสถานที่ที่น่าสนใจเมื่อออกจากด่านศรีสะทองวันนี้เราขอแนะนำวัดศรีสะทองเลยนะคะ ซึ่งภายในวัดจะมีพระราหูขนาดใหญ่ ในแต่ละวันจะมีผู้คนมากราบสักการะบูชาเป็นจำนวนมากค่ะ ไปต่อกันนะคะ จากแนวเส้นทางสายหลักหากเราไม่แยกออกที่ด่านศรีสะทอง เดินทางต่อจากด่านนครชัยศรีไปประมาณ สิบสาม กิโลเมตร ก็จะถึงด่านถัดไป นั่นคือด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกค่ะ ซึ่งเมื่อเราออกจากด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก จะเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข สามเจ็ดห้า เพื่อมุ่งหน้าสู่อำเภอเมืองนครปฐม หรือจะไปทางอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม และยังสามารถเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข สามสี่หก เพื่อมุ่งหน้าสู่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมได้เช่นกันค่ะ ออกจากด่านนี้ไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างต้องบอกว่าหลากหลายเลยนะคะ เช่นพระปฐมเจดีย์ในเขตอำเภอเมืองนครปฐม ส่วนคุณผู้ชมที่อยากไปเที่ยวอำเภอบางเลนนะคะ ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ ตลาดน้ำชื่อดังของที่นี่เลย ตลาดน้ำวัดลำพญาค่ะซึ่งที่นี่จะอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนะคะ หลายท่านอาจจะเคยไปมาแล้ว ส่วนท่านที่ยังไม่เคยไปต้องบอกว่าแนะนำเลยค่ะ ที่นี่มีอาหารคาวหวานผักผลไม้สดๆจากสวนเยอะมากๆเลยนะคะ ของสดของหวานนี่ก็เรียกว่าน่าสนใจมากๆ มีส่วนที่แม่ค้าพายเรือมาขายกันแบบนี้ด้วยนะคะ น่ารักมากๆบรรยากาศ แล้วก็ในส่วนของตลาดก็จะมีนี่ผลิตภัณฑ์ชุมชนก็มีน่าสนใจมากเลยค่ะ เดินตลาดน้ำลำพญากันเสร็จนะคะ ต่อมาเลยค่ะ สามารถเดินลัดเลาะมาจะเจอร้านกาแฟน่ารักน่ารัก ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำเหมือนกันนะคะ ที่นี่เขาจะตกแต่งสถานที่เรียกว่าคนที่ชอบถ่ายรูปนี่พลาดไม่ได้เลยค่ะ กาแฟก็อร่อย อาหารก็อร่อย ที่สำคัญคือนี่เลยค่ะ เขาเอาร่มมาตกแต่งร้านนะคะ หลายๆคนที่ไปจะบอกว่ามีวิวถ่ายรูปสวยๆ และที่สำคัญคือที่นั่งจิบกาแฟของเขาน่ารักมากๆเลยค่ะ จากร้านกาแฟนะคะ ถ้ายังอยากจะเที่ยวริมน้ำขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ เป็นแนวย้อนยุคหน่อยนะคะ บรรยากาศดีๆติดโค้งน้ำเลยค่ะ ที่นี่คือเมืองรัตยา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและตลาดร่วมสมัยค่ะ ความน่าสนใจก็จะอยู่ตรงประตูเมือง กำแพงเมืองของเขานี่แหละนะคะ จะมีการจัดแสดงแบบนี้ด้วย แล้วก็หลายๆคนก็จะไปถ่ายรูปกัน บางคนก็จะมาถ่ายลักษณะของ พรีเวดดิ้ง ก็มีเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ฮิตกันมากสำหรับมุมนี้ แล้วเขาก็มีตลาดขายของตรงนี้กันด้วย อาหารการกินก็หลากหลายไม่แพ้ตลาดน้ำวัดลำพญาเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ต้องตรวจสอบกันก่อนนะคะ ทราบว่าเขาปิดบริการชั่วคราวก่อนจะมีการปรับปรุง เพราะฉะนั้นก่อนจะเดินทางไปแต่ละที่ที่เราแนะนำก็ตรวจสอบก่อน เพราะว่าหลังสถานการณ์โควิดบางที่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องวันเวลาในการเปิดให้บริการ ยังไงตรวจสอบกันก่อนกันแล้วกันนะคะ นี่ก็เอาภาพสวยๆมาฝากกันค่ะ จากเมืองรัตยานะคะ คุณผู้ชมท่านไหนบอกว่ายังไม่อยากกลับบ้าน ขอไปซื้อกล้วยไม้สวยๆกันก่อน เพราะที่นี่กล้วยไม้เขาดัง ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้แห่งแรกของไทยนะคะ แอร์ออคิดบางเลนค่ะ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ เพราะว่าเราสามารถเดินเลือกซื้อเลือกหา เขาจะวางแบบนี้เลยค่ะ ชอบต้นไหนก็หยิบต้นนั้นซื้อกลับบ้านได้ด้วย จึงมีชื่อเรียกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ค่ะ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ สนใจก็ไปกันได้ นอกจากเลือกซื้อกล้วยไม้กันแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆให้กับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ เราเพิ่งแนะนำกันได้สามด่านเที่ยวเพลินเลยนะคะ ไปต่อกันที่ด่านที่สี่เลยค่ะ จากด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกเดินทางต่ออีกประมาณ แปด กิโลเมตร ก็จะถึงด่านถัดไป นั่นคือด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกค่ะ โดยเมื่อออกจากด่านนี้ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร จะเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข สามสองหนึ่ง มุ่งหน้าสู่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม และไปทางจังหวัดสุพรรณบุรีได้ด้วยนะคะรวมถึงสามารถเข้าสู่จังหวัดนครปฐมได้อีกหนึ่งทิศทางค่ะ ออกจากด่านนี้ไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง ถ้าพูดถึงอำเภอกำแพงแสน เราจะนึกถึงชมพูพันทิพย์ที่จะออกดอกสวยสะพรั่งสีชมพูสวยงาม เรียงรายกันนับร้อยต้น ในช่วงเดือนเมษายน บริเวณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนค่ะ จากด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกขับต่อไปประมาณ สิบเก้า กิโลเมตร ก็จะถึงด่านท่ามะกานะคะ เมื่อออกจากด่านท่ามะกาจะเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข สามสามเก้าสี่ มุ่งหน้าสู่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี หรือมุ่งหน้าอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมก็ได้ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ออกจากด่านนี้แล้วต้องการไปเที่ยวบ้านโป่งราชบุรีขอแนะนำนะคะ สตรีทอาร์ตบ้านโป่ง ศิลปะบนผนังกำแพงค่ะ ที่นี่สร้างสรรค์โดยศิลปินทั้งจากท้องถิ่น และศิลปินจากหลากหลายประเทศเลยนะคะ มาที่นี่ค่ะ จะทำให้การเดินชมเมืองบ้านโป่งของเรา มีความสนุก แล้วก็มีสีสันค่ะ เพราะว่าบ้านโป่งเป็นเมืองที่มีความคลาสสิกของบ้านเรือนเก่าแก่ เมื่อมาผสมผสานกับงานศิลปะแบบนี้ ทำให้เสน่ห์ของที่นี่มีมากขึ้นค่ะ เราจะพบเห็นงานศิลปะบนผนังกำแพงได้ตามอาคาร บ้านเรือน ร้านค้า ตามตรอกซอกซอย มีให้เห็นกันมากมายเลยนะคะ ส่วนพิกัดค่ะ ถ้าจะไปบอกกันง่ายๆเลยค่ะว่า อยู่บริเวณโรงหนังเฉลิมทองคำ หรือไปใกล้ๆวงเวียนช้างรับรองหาไม่ยากเลยค่ะ ส่วนท่านที่ต้องการเดินทางต่อจากด่านท่ามะกานะคะ เดินทางต่ออีก สิบสาม กิโลเมตร ก็จะถึงด่านท่าม่วงค่ะ ซึ่งเมื่อออกจากด่านท่าม่วง จะเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข สามศูนย์แปดหนึ่ง มุ่งหน้าสู่อำเภอท่ามะกา หรือใช้ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์แปดหนึ่ง เพื่อไปต่อทางหลวงหมายเลข สามสี่หก มุ่งหน้าสู่อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวเมื่อออกจากด่านท่าม่วงวันนี้ เราขอแนะนำวัดถ้ำเสือนะคะ ด้วยสถาปัตยกรรมที่สวยงาม มีพระพุทธรูปปางประธานพรขนาดใหญ่ และวิวทิวทัศน์จากด้านบน มองไปโดยรอบสวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนที่เราเห็นเก๋งจีนตรงนี้นะคะ อยู่ติดกับวัดถ้ำเสือเลยค่ะ ที่นี่คือวัดถ้ำเขาน้อย เป็นวัดพุทธนิกายมหายาน ที่ก่อสร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรม และศิลปกรรมจีน รูปแบบศาสนาพุทธนิกายมหายานค่ะ ซึ่งความโดดเด่นของที่นี่ก็คือความงามของเก๋งจีนเจ็ดชั้นนั่นเองค่ะ ออกจากด่านท่าม่วงเดินทางต่ออีก สิบแปด กิโลเมตร ก็จะถึงด่านสุดท้ายนั่นคือด่านกาญจนบุรีค่ะ เมื่อออกจากด่านกาญจนบุรีจะเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข สามสองสี่ เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองกาญจนบุรี หรือมุ่งหน้าทิศทางอำเภอพนมทวน เพื่อไปเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข สามสองหนึ่ง มุ่งหน้าสู่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีได้ค่ะ ออกจากด่านกาญจนบุรีเราสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้หลายที่มากเลยนะคะ เช่นทางรถไฟสายมรณะ หรือทางรถไฟสายพม่า หรือทางรถไฟสายกาญจนบุรีค่ะ มีหลายชื่อเรียกเลยนะคะ ซึ่งทางรถไฟสายนี้เริ่มต้นจากสถานีชุมทางหนองปลาดุก อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ผ่านจังหวัดกาญจนบุรีข้ามแม่น้ำแควใหญ่ ไปทางทิศตะวันตกจนถึงด่านเจดีย์สามองค์ เพื่อให้ถึงปลายทางที่เมืองตาลพยูสยะประเทศพม่าค่ะ ทางรถไฟสายนี้มีความยาวทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร อยู่ในเขตประเทศไทย สามร้อยสามจุดเก้าห้า กิโลเมตร และอยู่ในเขตพม่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า กิโลเมตรค่ะ ซึ่งสร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยใช้แรงงานเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรและกรรมกรชาวเอเชีย เพื่อใช้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ผ่านประเทศพม่าปัจจุบันเส้นทางสายนี้ไปสุดปลายทางที่บ้านท่าเสา หรือสถานีน้ำตก ระยะทางจากสถานีกาญจนบุรีถึงสถานีน้ำตก เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ซึ่งปัจจุบันการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เปิดเดินรถบนเส้นทางนี้ทุกวันนะคะ จุดที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาก ก็คือช่วงสะพานข้ามแม่น้ำแคว และช่วงโค้งมรณะหรือถ้ำกระแส ซึ่งเป็นสะพานโค้งเลียบแม่น้ำแควน้อย ความยาวประมาณ สี่ร้อย เมตรค่ะ นอกจากทางรถไฟสายนี้แล้วเมืองกาญจนบุรียังมีสถานที่ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เช่นสุสานสัมพันธมิตรดอนรัก หรือสุสานทหารสหประชาชาติ ที่บรรจุศพเชลยศึกที่เสียชีวิตระหว่างการสร้างทางรถไฟสายมรณะ จำนวนมากถึง หกพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หลุมค่ะ ซึ่งทุกปีจะมีวันรำลึกถึงผู้เสียชีวิตของคนชาติต่างๆด้วยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เราขอแนะนำ นั่นคือบ้านชอช้างชรา ริมแม่น้ำแควใหญ่ บ้านหนองหอย ตำบลวังด้ง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ที่นี่เราจะสามารถทำกิจกรรม และมีส่วนช่วยเหลือช้างชราได้หลายรูปแบบ รวมถึงการเล่นน้ำกับช้าง รับรองว่าเมื่อคุณผู้ชมได้มาเยือนบ้านชอช้างชรา จะมีความสุขใจกลับบ้านแน่นอนค่ะ และปิดท้ายกับอีกหนึ่งสถานที่ในฝันของหลายๆท่าน นั่นคือการเดินทางท่องเที่ยว อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อชมความงามของสะพานมอญ ซึ่งเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย และนั่งเรือชมเรื่องราวของเมืองบาดาล พร้อมชมความงามอีกหลากหลายมุมของที่นี่ค่ะ แนะนำขาออกกันแล้วนะคะ ส่วนขาเข้าค่ะ หากคุณผู้ชมมาออกที่ด่านบางใหญ่ก็จะเชื่อมต่อกับถนนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าทิศทางอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี และจังหวัดสุพรรณบุรี หรือทิศทางบางแค รวมถึงเชื่อมต่อกับถนนรัตนาธิเบศร์มุ่งหน้าสู่พื้นที่ต่างๆของจังหวัดนนทบุรี และกรุงเทพมหานครค่ะ นอกจากนี้ในอนาคตเมื่อมีการก่อสร้างมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าสายบางขุนเทียนบางบัวทองบางปะอินก็จะสามารถเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีไปยังมอเตอร์เวย์หมายเลขหกสายบางปะอินนครราชสีมาได้ค่ะซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถชมย้อนหลังโครงการมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าสายบางขุนเทียนบางบัวทองบางปะอินได้จากช่องของเราเลยค่ะ ชมคลิปนี้ของเราแล้วดิฉันมั่นใจว่าหลายท่านคงอยากจะเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นระหว่างที่เรารอมอเตอร์เวย์หมายเลขแปดหนึ่งสายบางใหญ่กาญจนบุรีเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงนี้เราก็ใช้เส้นทางของกรมทางหลวงหรือหน่วยงานต่างๆเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่เมื่อสักครู่เราแนะนำกันมานะคะรวมถึงอีกหลายที่ค่ะที่ตอนนี้ดิฉันมั่นใจว่าชาวบ้านชุมชนรอคอยนักท่องเที่ยวกันอยู่นะคะและสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะรวมถึงขอบคุณผู้สนับสนุนรายการใจดีของเรานะคะ เอส เอส ที Auto Parts โดยสหสินไทยยนต์นึกถึงอะไหล่รถกระบะต้อง เอส เอส ที Auto Parts ค่ะส่วนท่านใดสนใจเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการของเราก็ติดต่อมาได้ตรงนี้เลยนะคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะครั้งหน้าจะไปที่ไหนอย่างไรต้องติดตามนะคะและอย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้ของเราฝากกดไลค์ตรงนี้กันด้วยรวมถึงฝากกดแชร์ตรงนี้ให้เพื่อนๆของคุณได้ชมนะคะและกดติดตามตรงนี้กันมากๆเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยค่ะครั้งหน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะวันนี้ดิฉันกนิกาปทุมชาติพร้อมด้วยทีมงานของเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ